คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้คนเราทุกคนนะคะหันมาใส่ใจในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยใช้อย่างไรให้คุ้มค่ากันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจก็เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้เองผู้ประกอบการหลาย ๆ คนต้องมีการปรับตัวนะคะ จะมีการเดินหน้าธุรกิจอย่างไร เพื่อที่จะให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Net Zero เป้าหมายที่ไม่ทิ้ง SME ไว้ข้างหลัง วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณนรินทร์พันธ์เขียวนะคะ นักวิชาการพลังงานชำนาญการพิเศษสำนักงานพลังงานจังหวัดพิษณุโลกอยู่กับเราในรายการแล้ว สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับคุณภูผาแล้วก็คุณศิวพรนะครับ
ดีครับผมอืม
Net Zero คำนี้คือคำที่เราได้ยินกันมา
สวัสดีครับ
ครับ
สักพัก แต่ว่าหลายคนยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร Net Zero รบกวนอธิบายหน่อยค่ะ
อืม
Net Zero เนี่ยก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์อันนั้นคือคำแปลที่เป็นภาษาไทย
อืม
จริงๆ Net Zero ก็คือคำเต็มก็คือ
ค่ะ
Net Zero Emission นะครับ
ครับ
อืม
จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่นการใช้ยานยนต์
อืม
การผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าการ
ครับ
ค่ะ
ผลิต ของโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ฟอสซิลเนี่ย
อืม
ลดลงหรือใกล้เป็นศูนย์
ค่ะ
อืม
และมีค่าสมดุลกับก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่ลดลง
อ๋อ ก็
ครับ
ต้องให้มันสมดุลกัน
อืม
คือการทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซต่างๆ
ใช่ครับ
อ่า
ให้มันสมดุลกับที่โลกเราปัจจุบันนี้เป็น
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่
พี่นรินทร์เราได้ยินคำว่าฟอสซิลฟอสซิลที่โรงงานต่างๆจะต้องแบบปล่อยออกมานี่มันคืออะไรครับพี่
อืม
ก็คือ ฟอสซิลที่ใช้ก็คือพลังงานที่ใช้ใน
อืม
กระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ถ่านหิน ไม่ว่าจะเป็น
อืม
น้ำมันก๊าซธรรมชาติที่ไปใช้ในกระบวนการผลิตซึ่งเราเรียกว่าพลังงานฟอสซิล
ครับ อืม ครับผม
อืม
ซึ่งพลังงานฟอสซิลเนี่ยเวลาเราใช้แล้วมันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
อืม
อืม
ซึ่งก๊าซที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะไป ส่งผลต่อการสะสม ก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ
แต่พี่นรินทร์คือทุกโรงงานทุกกิจกรรมทุกอุตสาหกรรมผู้ประกอบการเขาก็ต้องมีการขับเคลื่อน
ค่ะ
ใช่
โดยการใช้โรงงานเหล่านี้เนี่ยเป็นผลผลิตให้
อืม
ใช่ครับ
กับเรา มันต้องมีอยู่แล้วพี่มันจะทำให้เป็น Net Zero ได้ยังไงอะ
ทีนี้เนี่ยการปรับตัวให้เข้ากับ Net Zero
ครับ
ก็คือจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยมีเป้าหมายในการที่จะให้มันเป็นศูนย์เนี่ยตั้งปี 2608
ค่ะ
ถึง 2613
อืม
อืม
ซึ่งปีนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าว่า
ครับ
Net Zero เราจะต้องสมดุลเท่ากับศูนย์
จะต้องเท่ากับศูนย์เลย ค่ะ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับการค่อยๆเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ขับ
ทางภาค
ผม
เคลื่อนไปเรื่อยๆ
ปรับ
ใช่
จนจะถึงปีนั้น
เปลี่ยนอืม
ใช่ครับภาครัฐเองก็มีเป้าหมาย
ค่ะ
ส่วนภาค เอกชนเองก็จะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ Net Zero เนี่ยมันเป็นจริงได้ซึ่ง
ค่ะ
ภาคเอกชนเนี่ยก็จะต้องมีการลงทุน
ค่ะ
ซึ่งการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสมมุติเนาะ
อืม
เรื่องการลดใช้ฟอสซิลเนี่ยก็อาจจะเป็นการติดตั้งโซลาร์เซลล์
ครับผม
บนหลังคาเพื่อ
อืม
อืม
ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นฮะซึ่ง
อืม
มันจะต้องมีการลงทุน
เออ
ก็จะเป็นการรบกวนภาคเอกชน
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
แต่จริงๆแล้วคือสิ่งเหล่านี้คือมันเป็นเป้าหมายที่เรามีร่วมกันทั้งบุคคลธรรมดาประชาชนทั่วไปรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมต่างๆคือเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าในอนาคตเราจะต้องเท่ากับศูนย์คือ
อืม ครับ อืม
ครับ
เป็น Net Zero อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เองในการขับเคลื่อนธุรกิจเดินหน้าธุรกิจที่จะต้องควบคู่ไปกับการค่อยๆลดลงเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
พลังงานของเราเองในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเรามีการเข้าไปส่งเสริมหรือให้คำแนะนำกับกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
อืม
ในส่วนของแผนงานโครงการที่เป็นโครงการโดยตรงเนี่ยทางพลังงานยังไม่
ค่ะ อืม
ครับ
มีที่เป็นโครงการที่จะไปช่วย SME โดยตรงแ
อืม
ค่ะ
ต่ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดพิษณุโลกเราเองเนี่ยเราก็จะมีการ ให้คำปรึกษาใ
อืม
ค่ะ
ห้คำแนะนำแล้วก็รวมถึงกิจกรรมที่เราออกร่วมกับกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขของ
ครับ
อืม
จังหวัดหรือที่เรา
ค่ะ
อืม
เรียกว่าจังหวัดเคลื่อนที่
จังหวัด
ครับผม
นะครับที่เราจะไป
เคลื่อนที่ค่ะ
ตะเวนไปทุกอำเภอ
ครับ
เดือนละครั้งเนี่ยครับ
อืม
เราก็จะนำเอาเทคโนโลยีพลังงานทดแทน
อือหือ
ที่เหมาะสมกับกลุ่มชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
กลุ่ม SME ที่สามารถจะใช้งานได้
อืม
อืม
เช่นตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ
อา
รถเข็นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เคลื่อนที่นะครับเตาอั้งโล่ประสิทธิภาพสูง
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่ง เทคโนโลยีพลังงานทดแทนเหล่านี้เนี่ยจะสามารถลดต้นทุนให้กับ SME แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งจะสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกส่วนหนึ่ง
ครับผม อืมจากการออกไปแบบตั้งบูธอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวบ้านผู้ประกอบการเขาเข้ามาปรึกษาเราเราให้ความรู้ไปในด้านไหนที่พวกเขาสนใจกันบ้างอะพี่
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทน
ค่ะ
ที่เขาให้ความสนใจเขาก็
อืม
อืม
อยากจะ ติดตั้งพลังงานทดแทน
อืม
ในธุรกิจในหน่วยงานของเขา
ครับ อือหือ
ซึ่งเราก็จะให้คำปรึกษาว่าต้นทุนในการติดตั้งเป็นยังไง
ค่ะ
ส่วนลดที่เขาจะได้ลดเป็นยังไงแล้วก็เป็นมิตร
อืม
ครับ
กับสิ่งแวดล้อมยังไง
อืม
ก็คือภาคธุรกิจก็สนใจที่จะลดต้นทุนแหละในเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆประชาชนเองตอนนี้เองก็ต้องบอกว่าหลายคนก็อินเหมือนกันนะคะกับเรื่องกระแสที่มีการติดโซลาร์เซลล์ไว้ที่บ้านโดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา
อืม ครับผม
หลายคนออกมารีวิวว่าติดโซลาร์เซลล์ไว้ที่บ้านช่วยประหยัดค่าไฟในเรื่องนี้เองถ้าเกิดใครสนใจทางพลังงานจังหวัดของเรามีการให้คำแนะนำด้วยไหมคะ
อืม
ทางพลังงานจังหวัดของเราเนี่ยมีข้อแนะนำในการที่จะติดตั้งนะครับก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีส่วนร่วมในการที่ไปเป็นกรรมการ
ค่ะ อืม
ในการพิจารณาการติดตั้งให้กับหน่วยงานราชการอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะที่โรงพยาบาลชาติการเนี่ยเขา
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ได้งบประมาณในการติดตั้งโซลาร์รูฟ
ครับผม
เราก็ร่วมไปเป็นกรรมการในการที่ช่วยร่าง
ค่ะ อืม
TOR ในการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
นะครับ
คือถ้าเราได้โซลาร์เซลล์ที่ถูกต้องการคำนวณในเรื่องของค่าไฟค่าอะไรต่างๆมันจะได้ตามนั้นเป๊ะเลยไหมพี่เพราะปกติแล้วเนี่ยในช่วงที่มันเป็นกระแสที่ผ่านมาคนเอาค่าไฟมาเทียบกันเลยนะ
ค่ะ เออ
ตั้งแต่ที่ยังไม่ติด
จ่ายหลักพันมาเป็นหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ย
ติด มันฟึบลงมาอย่างนี้เลย
ทีนี้ผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้ว่าพลังงานทดแทนเนี่ยมันไม่ใช่พลังงานหลัก
ครับ
ค่ะ
เราก็ยังจะต้องใช้พลังงานหลัก
ผม
อา
อยู่ทีนี้พลังงานใช่ยังต้องใช้ไฟอยู่ทีนี้ถามว่ามันลด
ยังต้องใช้ไฟอยู่
หวบแบบนั้นเลยไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพฤติกรรมการใช้งานของเราด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ความคุ้มค่าด้วยนะ คือระยะทางที่เราระยะเวลาที่เราลงทุนไปครั้งแรกกับ
ครับผม
แต่ละเดือนที่เราจ่ายเนี่ยคือพอมากี่เดือนถึงจะคุ้มทุน
อืม
ใช่ครับ
ที่เราตั้งไป ทีนี้อยากให้พี่นรินทร์นะคะฝากถึงการปรับตัวของผู้ประกอบการต่างๆ ในการที่จะค่อยๆแล้วกัน
อืม
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้มันเป็นศูนย์เนี่ยคือต้องมีการปรับตัวอย่างไรทางด้านของพลังงาน แล้วก็ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมธุรกิจของเราไปด้วย
ครับผมในส่วนของการส่งเสริมของภาครัฐเนี่ยครับทางกระทรวงพลังงานเราเองเนี่ยได้ไป ดีลกับธนาคารพาณิชย์ไว้ในส่วนของพี่ๆที่เป็น
ค่ะ
SME
ครับ
ที่มีความต้องการที่จะลงทุนเรื่องของการใช้พลังงานสามารถไปดี
อืม
อืม
ลกับ ธนาคารพาณิชย์ในพื้นที่ได้ก็จะได้สิทธิพิเศษเรื่องของ ดอกเบี้ย
ค่ะ
เรื่องของหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน
อ่
ครับ
อะไรต่างๆ
า
ผม
สามารถไปกู้เงินดอกเบี้ยต่ำเพื่อมาลงทุนในการติดตั้งพลังงานทดแทนในหน่วยงานของท่าน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ถูกต้องไหมฮะ
ธนาคารพาณิชย์
พาณิชย์คือ
ทั้งหมดเลยโอ
ทั้งหมด
ธนาคารที่เป็นธนาคา
้
ครับ
รเลยค่ะ
โอ้โหทุกธนาคารเลย
ทุกธนาคารสามารถติดต่อได้นะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ในส่วนของการที่เราจะก้าวไปสู่เป้าหมาย Net Zero เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะ เป็นเรื่องใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยากกับ
อืม
ครับ
ทั้งทางภาครัฐเองแล้วก็ทั้งผู้ประกอบการเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันนะครับเพื่อที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ อืม
ในอีก 20-30 ปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ คือต้องเริ่มจากตรงนี้แหละคุณผู้ชม
อืม
ในอีก 20-30 ปีข้างหน้าถึงจะสามารถเป็น Net Zero ได้ ถ้าไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ระยะทางเป้าหมายของเรามันก็จะถอยออกไปอีก มันก็จะไกลออกไปอีกนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เองค่ะทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ต้อง
เขาสนับสนุนเต็มที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกอบการที่อยากจะทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกไปธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งนะคะ
อืม
มีดอกเบี้ยที่ราคาต่ำสำหรับคนที่จะประกอบธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงติดตั้งอะไรต่างๆ
ครับ
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
อืมใครที่สนใจคือติดต่อที่หน่วยงานได้ที่ไหนได้บ้างครับ
ติดต่อที่ไทย ที่ธนาคารพาณิชย์ได้ทุก
ครับ
อ่า
แห่งนะฮะแล้วก็ถ้าหากยังไม่ชัวร์เนี่ยก็สามารถโทรติดต่อได้ที่สำนักงานพลังงานจังหวัด
ผม
อ่า
พิษณุโลกได้นะครับ
ครับผมฝากไปด้วย
ค่ะก็ให้คำแนะนำแน่นอนค่ะก็เข้าไปสอบถามข้อมูลหรือว่าปรึกษากับพลังงานจังหวัดพิษณุโลกได้วันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณนรินทร์พันธ์เขียวนะคะนักวิชาการพลังงานชำนาญการพิเศษสำนักงานพลังงานจังหวัดพิษณุโลก
ครับผม ขอบคุณ
ขอบพระคุณคร
ค่ะ
ครับขอบคุณคั
บเดี๋ยว
ขอบคุณ
รับขอบคุณ
มีโอกาส
ค่ะ
ครับ
ต้องเชิญมาพูดคุยกันอีกนะเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนจะต้องให้ความสำคัญนะครับคุณผู้
ค่ะ